สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ค่ะ เจนจะมาตามล่า Paimer กับคูลูเซฟสกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเราต้องกดตั๋วฟรีลุ้นของฟรีกันไปก่อนเลยค่ะ มาดูของฟรี นะคะ ของฟรีนี้จะเป็นไผ่ พมพม เซเรอาอิตาลีนะคะ เบอร์ 14 ค่ะ ไลเดอร์นะคะ อาหา ของฟรีได้ไลเดอร์นะคะ ไปลุ้นกันต่อค่ะ ปึ๊บฮะ ยังไง จะเป็น Paimer หรือเปล่า พาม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 ลาลิกาสเปนนะคะ เบอร์ 17 ค่ะ ยูรินะคะ ได้ยูริค่ะ ไป สองคนสุดท้ายมา คูลูเซฟสกี้ Paimer ทุกคนว่าจะมาหรือเปล่า 1 2 3 4 5 มาแน่นอน เจนว่า ยังไง จังไง เบอร์ 3 นะคะ คิมมินแจ โอ้โห ก็ยังไม่มานะคะ ตัวที่เจนอยากได้นะคะทุกคน เหลือครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายเรายังมีความหวังอยู่นะคะ ยังได้ลุ้นอยู่นะคะ ครั้งสุดท้าย รอ กดเลยครั้งสุดท้าย จะเป็นไผ่ จุดพลุด้วยนะ เริ่ม พามพามพิมพ์ลีกอังกฤษเบอร์ 20 ค่ะ Paimer มาครั้งสุดท้ายเลยนะคะ อย่างน้อยมาตัวหนึ่งที่เจนอยากได้ก็ดีใจแล้วนะคะ เจนก็เปิดเสร็จเรียบร้อยค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบในการเปิดแพ็คของเจนนะคะ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
We bring to you and your kin good tidings for Christmas and a happy new year.